ผลบอลเมื่อคืนประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นะครับและขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับรายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ โอเคครับเรามาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับอย่างคู่อาร์เซนอลนะครับพบกับสเปอร์นะครับคู่นี้นะครับสเปอร์นะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับอย่างคู่ลาคานานะครับพบกับเซลเย่นะครับคู่นี้นะครับลาคานานะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับต่อไปคู่ที่2นะครับ CFR คูนะครับพบกับลูกาโน่นะครับคู่นี้นะครับ CFR คูนะครับได้เอาชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอย่างคู่มาริบอลนะครับพบกับปักซิเซ่นะครับคู่นี้นะครับจบเกมไปด้วยสกอร์1-1นะครับต่อไปคู่ที่2นะครับฟอเรน่านะครับพบกับบอนคานี่นะครับคู่นี้นะครับจบเกมไปด้วยสกอร์1-1เช่นเดียวกันนะครับต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลปารากวัยพรีเมียร์ลีกนะครับอย่างคู่ขับกัวรานีนะครับพบกับอเมริโนนะครับคู่นี้นะครับกัวรานีนะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์4-1นะครับต่อไปมาดูคู่ที่2นะครับขับ ลิเบอร์ตาสนะครับพบกับ เทมเบตารี่นะครับคู่นี้นะครับลิเบอร์ตาสนะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์3-1นะครับต่อไปมาดูคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลโปรตุเกสซูเปอร์คัพนะครับอย่างคู่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับพบกับเบนฟิก้านะครับคู่นี้นะครับเบนฟิก้าชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ